คลิปนี้มาดูคำชี้จุดเกิดเหตุ หรือสถานที่ที่เกิดการกระทำต่างๆ กันนะครับ เมื่อใครบางคนกระทำการใด ๆ ทุกการกระทำนั้นๆ มักเกิดขึ้นณสถานที่ใด สถานที่หนึ่งเสมอ ในการระบุสถานที่ที่มีการกระทำต่างๆ เกิดขึ้น เราจะใช้คำชี้ 에서 ระบุสถานที่เกิดเหตุนั้นๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อมีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นที่ตลาด ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน หรือร้านกาแฟ
시장, 백화점, 학교, 카페.
เราก็แค่นำ 에서 มาต่อท้ายทุกคำที่เป็นชื่อสถานที่ที่เกิดการกระทำได้เลย โดยไม่ต้องสนใจว่าคำเหล่านี้มีตัวสะกดท้ายพยางค์หรือไม่
시장에서 옷을 사요. 백화점에서 밥을 먹어요. 학교에서 자요. 카페에서 커피를 마셔요.